นั่งแคะมาสามชั่วโมงได้
ได้แล้วได้แล้ว
วันนี้จะได้กินไหม
เพราะทุกวันคือรันเวย์ของผม
ไอ้ห่ากูเคยโดนบาดหน้านะสัตว์อย่างเงี้ย
เอ้ยไม่เคยนี่ก็ถูจนแม่งแบบเรียกเรียกว่าเรียบแบบกริบเลย
โดนบาดหน้า
ไปถึงโทรศัพท์อะเหรอ
มันแตกเลย
เออ
ตอนนี้เลยครับ ลง story อ่ะ
แค่เมลอนอันเดียวใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะ
แล้วดังโงกกี่อันครับสองไหม
สิบพัน
สิบเลยนะ เฮ้ยสองก็พอ เอาอะไรเพิ่มไหมครับ
สั่งอะไรกันเหรอ
นี่ไง
เออแกะกินแค่นี้แหละ
เขียว
ไม่กี่คำหรอก
เขียวเขาเขาให้เลือกว่าเอาเลย